สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็มีเกมสนุกๆมาให้ดูนะครับตอนนี้ผมกับแฟนกำลังเดินหาร้านอาหารนะครับมาทานในวันเกิด ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินหาอยู่นะครับซึ่งอยากจะให้ทุกๆคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับร่วมสนุกกันก็คือการเล่นเกมนะครับมาทายว่า ร้านอาหารที่ผมไปรับประทานนะครับนี่ครับซึ่งเจอแล้วครับเดินมาเหนื่อยมากนะครับผม กว่าจะเจอเดินกลับไปกลับมานะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนของห้างเพราะว่าห้างนี่ใหญ่เหมือนกันนี่ครับเจอแล้วสำหรับนะครับท่านใดที่ รู้นะครับว่า อาหารที่พวกผมรับประทานกันวันนี้นะครับหมดไปทั้งหมดกี่บาทหรือ กี่ดอลลาร์นะครับนี่ครับถึงร้านแล้ว บรรยากาศก็ น่านั่งแล้วก็น่ารับประทานนะครับ นั่งรอสักพักอาหารก็มานะครับเป็นส้มตำแล้วก็ soft shell นะครับปูนิ่มแล้วก็มีไก่ย่าง มีหม้อไฟนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังส่องอาหารกันอยู่สำหรับท่านใดนะครับที่ตอบถูกว่าอาหารที่เราทานวันนี้ โดน ไปกี่บาทนะครับผมซึ่งท้ายคลิปจะมีบิลให้ดูนะครับ ตอนนี้อาหารมาถึงแล้วรอไม่ไหวนะครับขอซัดก่อนเลยหนึ่งคำอื้อหืออร่อย หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับผม ขออนุญาตกินก่อนนะครับ ทำหน้าตาน่าเบื่อนะครับตอนนี้เพราะรอข้าวนาน พอสมควรนะฮะ รอกินไปครับหิวแหมอยู่หน้ากล้องตักให้แฟนนิดนึงนะครับกินต่อ ที่เหลือเรากินเองนะครับ นี่ครับอร่อยมากนะครับ ไม่รู้อร่อยหรือหิวนะครับแต่ก็อร่อยจริงๆนะครับผม หมดเกลี้ยงนะครับ ต่อไปถึงเวลาเช็คบิลนะครับผมมาลุ้นกันว่าผมจะโดนไปกี่บาทนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับร่วมสนุกว่าผมจ่ายเงินค่าอาหารไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับใครตอบถูกนะครับรับไปเลยห้าร้อยบาท กติกาง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมใครตอบถูกรับไปเลยห้าร้อยบาทนะครับ และนี่ก็คือบิลนะครับอาหาร สี่อย่างนะครับผม